สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Z-Strong เย้และพิธีกรคู่ของเราหายไปไหนคะเนี่ย
มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ยโทษทีครับพอดีรถติดมาก
พี่คิงของเรามาช้ามากค่ะทุกคนและทำไมยังใส่หมวกกันน็อกอยู่คะ
อุ๊ย พอดีลืมครับกลัวจะว่าจะเข้ารายการไม่ทันครับผม
เห็นพี่คิงใส่หมวกกันน็อกแบบนี้แล้วก็พวกเราแต่งตัวแบบนี้นะคะแน่นอนว่าเรื่องที่จะมาให้ความรู้แล้วก็สาระกันก็คงเป็นเรื่องของหมวกกันน็อกนั่นเอง
ใช่ครับเมื่อวันก่อนครับลุงข้างบ้านของผมเนี่ยได้ขับรถจักรยานยนต์ออกไปซื้อของหน้าปากซอยครับแค่50เมตรเท่านั้นอ่ะกลับประสบอุบัติเหตุครับโดนรถยนต์เนี่ยพุ่งเข้าชนครับทำให้อาการของลุงตอนนี้บาดเจ็บสาหัสครับ
อันตรายมากค่ะทุกคนและลุงได้ใส่หมวกกันน็อกไหมคะ
ไม่สวมนะสิครับประเด็นเลยทำให้ศีรษะของลุงเนี่ยได้รับการกระทบกระเทือนครับอาการตอนนี้น่าเป็นห่วงมากๆเลยครับพี่อุษา
จาก case study ที่พี่คิงยกตัวอย่างมานะคะทุกคนเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าไม่ว่าเราจะเดินทางไปใกล้หรือไกลนะคะต้องสวมหมวกกันน็อกตลอด
และไม่ว่าจะเป็นคนซ้อนหรือคนขี่ครับต้องสวมหมวกกันน็อกทั้งสองคนเลยนะครับและวันนี้พวกเราก็มีละครสั้นครับที่สอดแทรกความรู้ไว้มากมายจะเป็นอย่างไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ
ไปดูกันเลย
ลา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  อุ้ยลิปบอกนี้สวยจัง เหนื่อยข้าวอ่ะเองไปหาอะไรกินกันไหม
ได้เลยงั้นไปร้านที่นี่ชอบไหม
ได้ได้ไปเลยไหม
ไปเลยก็ได้
ไปไปแค่เดี๋ยวขึ้นก็ตาว่างอยู่เล่นในโทรศัพท์
ได้อย่าบ่นมากดิล่วง ชวบ อื้อหือโคตรหล่อโคตรเฟี้ยว
ใส่ปะ
ไม่ใส่อะเซียวดี
กูไม่ถึงเมื่อกันนอก
อะโตยนักจังไปแค่นี้หรอก
เออแล้วแต่มึงคัน อึดชึงไปเลย
แงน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  แงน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 
ขับรถนั้นมึงแล่รถมังไม่ใช่แรงมากอยู่
แงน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 อะไรอะบ่นมาต่างทางเลยหันไปแล่วิวนู้ไป
โต้ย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  คุณครับ คุณครับ
อุ้ยหล่อมากอะแก
บอกแล้วใช่ไหมให้ใส่หมวก
เย้
ละครสั้นของเราเป็นไงบ้างคะพี่คิง
ครับนอกจากความตลกแล้วยังสอดแทรกความรู้อีกครับทำให้เห็นว่าการสวมหมวกกันน็อกเนี่ยมีความสำคัญแค่ไหนครับ
ใช่แล้วค่ะเพราะถ้าเกิดว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับเราเนี่ยจะทำให้เราแก้ไขอะไรไม่ได้เลย
เราไปถามความคิดเห็นวัยรุ่นกันดีกว่าครับว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับการใส่หมวกกันน็อกไปกันเลยครับ
ชื่ออะไรกันบ้างครับ
หยกค่ะ ไอครับ
เบียร์ค่ะ
ปกติชอบใส่หมวกกันน็อกกันไหมครับ
ใส่ค่ะ ใส่บ้างไม่ใส่บ้าง
ไม่ใส่
ไม่ใส่เลย พี่อยากทราบเหตุผลว่าทำไมถึงไม่ชอบใส่หมวกกันน็อกครับ
วิสัยทัศน์มันแคบลง
นั่นเหรอครับ
บางทีมันอึดอัดครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเฟิร์สครับ
ขอหนึ่งเหตุผลที่คิดว่าทำไมคนส่วนใหญ่ไม่ชอบใส่หมวกกันน็อกครับ
เพราะว่าขี้เกียจหยิบมา เพราะว่าใส่แล้วผมจะเสียทรง ใช่
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อน้ำตาลค่ะ
ปกติเวลาพี่ออกไปซื้อของใกล้ๆซอยเนี่ยพี่ใส่หมวกกันน็อกไหมครับ
ก็ใส่ค่ะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
เสียครับผม
ปกติเวลาน้องออกไปซื้อของกับเพื่อนเนี่ยใส่หมวกทั้งสองคนเลยไหมครับ
ใส่ทั้งสองคนเลยครับ
อยากทราบว่าทำไมถึงใส่หมวกทั้งสองคนเลยครับ
เพื่อความปลอดภัยครับ แล้วก็กันนายจับ
ขอบคุณครับ
ยินดีครับ
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อมินครับ
ชื่ออาร์มครับ
ปกติเวลาพี่ออกไปข้างนอกพี่ใส่หมวกกันน็อกหรือเปล่าครับ
ใส่ครับ
ใส่ตลอดครับ
ทำไมถึงใส่ล่ะครับ
คิดว่าการใส่หมวกกันน็อกเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยครับเพราะว่าความปลอดภัยในการขับรถเนี่ยเป็นที่หนึ่งเพราะว่าถ้าเราใส่หมวกกันน็อกเมื่อเราเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของหัวของเราจะแบบช่วยลดในเรื่องของการกระทบกระเทือนครับ
แล้วอยากถามว่าในปัจจุบันเนี่ยหมวกกันน็อกมีไว้กันน็อกหรือกันนายครับ
กันน็อกครับ
นะครับขอบคุณครับอยากสอบถามว่าปกติเวลาไปซื้อของกับเพื่อนเนี่ยสองคนเนี่ยใส่หมวกกันน็อกทั้งสองคนเลยไหมครับ
ไม่ค่ะ ปกติก็จะใส่แค่คนขับค่ะ
ก็ปกติก็ใส่แค่คนขับเหมือนกันค่ะ
ใส่
สวมค่ะ
สวม
สวมค่ะ สวมค่ะ
แล้วเราล่ะสวมไหม
สวมค่ะ สวมค่ะ
สวมทุกคนเลยพี่อยากให้พูดเหตุผลว่าทำไมถึงสวมหมวกกันน็อกเพราะอะไร
แบบมันจะเกิดถ้าสมมติว่ารถล้มแล้วก็ไม่ใส่หมวกกันน็อกมันจะเกิดอันตรายกว่า
มันจะช่วยป้องกันใช่ไหมแล้วพี่อยากสอบถามว่าปัจจุบันนี้หมวกกันน็อกเนี่ยมีไว้กันน็อกหรือกันนายไหนใครจะเป็นคนตอบฮะเราก็ได้
กันนายค่ะ
<laughs> เพราะหาดใหญ่เราตำรวจมันเยอะเนาะใช่ช่วงนี้แล้ววันนี้พี่ขอบคุณน้องๆทุกคนมากเลยนะครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างครับพี่อุษาได้ฟังความคิดเห็นของวัยรุ่นกันแล้ว
หลายคนก็หลายความคิดค่ะมีทั้งคนที่ได้สวมหมวกกันน็อกและก็ไม่ได้สวมค่ะพี่คิง
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าผลดีกับผลเสียของการไม่สวมหมวกกันน็อกเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
แน่นอนค่ะว่าต้องมีผลเสียอยู่แล้วแต่ผลเสียตรงนี้เนี่ยจะมีผลกระทบต่อร่างกายเรายังไงบ้างไปฟังความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญกันค่ะเป็นพี่หมอและพี่พยาบาลจากแผนกฉุกเฉินโรงพยาบาลสงขลาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพรพิมลชนะบางแก้วนะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพ ห้องอุบัติเหตุและฉุกเฉินโรงพยาบาลสงขลาค่ะ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงกัสกรเขียวแก้วค่ะ แพทย์เพชรศาสตร์ฉุกเฉิน โรงพยาบาลสงขลาค่ะ
ค่ะ ตอบเลยนะคะว่าไม่ได้นะคะ ซึ่งข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกนะคะ พบว่าระยะทาง 5 กิโลเมตรแรกจากบ้านนะคะ เป็นระยะทางที่ทำให้เกิดอันตรายและเกิดอุบัติเหตุถึงแก่ชีวิตเยอะที่สุดนะคะ โดยส่วนใหญ่นะคะ จะพบว่าคนส่วนใหญ่ที่ออกจากบ้านมาในระยะ 5 กิโลเมตรแรกค่ะ จะไม่ใส่หมวกกันน็อก โดยให้เหตุผลว่า 1 เพราะใกล้ๆไม่เป็นไรไม่ได้ไปไกลนะคะ 2 ก็คือไม่ได้ขึ้นถนนใหญ่ไม่เป็นไรไม่อันตรายแน่นอน แล้วก็ 3 นะคะ ยุคข้าวยากหมากแพงก็จะบอกว่าไม่มีเงินซื้อหมวกกันน็อกค่ะ
จากสถิติของประเทศไทยค่ะ คนขับรถจักรยานยนต์ในประเทศเราเนี่ยใส่หมวกกันน็อกแค่ 50% เองค่ะ โดยเฉพาะถ้าในเขตชนบทเนี่ยยิ่งน้อยมากกว่า 50% อีก คนเฉพาะคนซ้อนเนี่ยใส่หมวกแค่ประมาณ 20% เท่านั้น และยิ่งในเด็กค่ะ ใส่หมวกเพียงแค่ 6% เท่านั้นเองค่ะ
ส่วนใหญ่นะคะ คนไข้ที่ประสบอุบัติเหตุจากการขับจักรยานยนต์ที่ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกส่วนใหญ่จะเกิน 65% นะคะ จะเกิดอุบัติเหตุบริเวณศีรษะของเขานะคะ ซึ่งเมื่อเราขับรถออกไปแล้วเกิดแรงเหวี่ยงศีรษะไปชนกับถนนไปกระแทกกับก้อนหินหรือไปกระแทกกับรถอีกคันนะคะ ก็จะทำให้เกิดการบาดเจ็บบริเวณศีรษะได้ค่ะ
ซึ่งการบาดเจ็บที่ศีรษะค่ะแบ่งเป็น 2 ประเภทก็คือ 1 ประเภทที่เป็นแบบเปิดก็คือเป็นแผลเปิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผลที่เลือดออกนะคะ ซึ่งแผลพวกนี้จำเป็นต้องรักษาด้วยการเย็บแผล หรือแบบที่ 2 ก็คือเป็นลักษณะปิดก็คือไม่มีแผลใดๆบนศีรษะ หรืออาจจะมีเป็นฟกช้ำโนขึ้นมาได้นะคะ แต่ว่าไอ้ลักษณะอันที่2เนี่ยน่าอันตรายมากกว่า เพราะว่าอาจจะมีภาวะเลือดเช่นมีเลือดออกในสมอง ซึ่งอาจจะเป็นต้องทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองค่ะ
ค่ะ ผลเสียของการไม่สวมหมวกกันน็อกจริงๆแล้วดูเหมือนไม่อันตรายนะคะ แต่ว่าเหมือนส่งผลต่อไม่ได้ส่งผลแก่เราแค่คนเดียวนะคะ จะส่งผลต่อครอบครัวต่อสังคม เช่น 1 สมมุติถ้าเราขับรถนะคะ ไปเกิดอุบัติเหตุแล้วเหมือนที่คุณหมอพูดไว้เมื่อกี้มีเลือดออกในสมอง สิ่งที่จะตามมาคือเราอาจจะเป็นเจ้าชายนิทราเสียชีวิตเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตซึ่งแน่นอนภาระในการดูแลเรานะคะ จะเป็นครอบครัว ลูกภรรยาสามี หรือไม่ก็พ่อแม่ ซึ่งหากเราไม่เสียถ้าเราเสียชีวิตก็คือจบตรงที่เสียชีวิต แต่ถ้าเราไม่เสียชีวิตต้องนอนติดเตียง คือเราต้องไปอยู่ที่บ้านและให้คนในครอบครัวเรามาดูแล การที่ดูแลคนไข้ที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต1คนนะคะ ต้องใช้ทั้งเงิน ใช้ทั้งเวลา เงินหมายถึงว่าคุณต้องมีเตียง ต้องดูแลเครื่องดูดเสมหะ อาหารเหลว แพมเพิร์สอีกเยอะแยะมากมาย แล้วก็เวลาหมายถึงว่าคุณต้องเสียคนในครอบครัวไป 1-2 คนเพื่อมาดูแลคุณอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นแค่การคิดว่าไม่ใส่หมวกกันน็อกก็ส่งผลเสียทั้งตัวเองและครอบครัวค่ะ
สำหรับหมวกกันน็อกค่ะมีหลายประเภทเนาะมีทั้งแบบเต็มใบแบบครึ่งใบเนาะแต่อยากจะแนะนำให้ใส่แบบเต็มใบมากกว่านะคะเพราะว่าจะสามารถปกป้องศีรษะเราได้รอบด้านนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะต้องมีสายรัดคางแบบนี้และทุกครั้งที่เราขับมอเตอร์ไซค์ออกไปจากบ้านเนี่ยอย่าลืมต้องใส่สายรัดคางทุกครั้งค่ะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหมวกกันน็อกเนี่ยมีอายุการใช้งานค่ะควรจะเปลี่ยนทุกๆ3ปีค่ะ
และที่สำคัญนะคะ หากหมวกกันน็อกนะคะ เคยตกลงสู่พื้น หรือเคยเกิดอุบัติเหตุแล้วกระแทกพื้นนะคะ ควรเปลี่ยนทันทีนะคะ ไม่ควรใช้ต่อเนื่องจากว่าโฟมที่อยู่ภายในหมวกกันน็อกนะคะ จะชำรุดและครั้งต่อไปจะไม่มีประสิทธิภาพที่ไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ หากมีการเกิดอุบัติเหตุหรือตกหล่นก็ควรเปลี่ยนทันทีค่ะ
การไม่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยนอกจากจะมีผลเสียกับชีวิตของเราแล้วเนี่ยแล้วก็ยังผิดกฎหมายอีกด้วยค่ะ
ค่ะ ซึ่งกฎหมายนะคะได้กำหนดไว้ว่าหากผู้ขับไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกนะคะ ต้องจ่ายค่าปรับ 500 บาท แต่หากผู้ขับและผู้ซ้อนไม่ใส่หมวกกันน็อกนะคะ ทั้งสองคนนะคะ ก็จะจ่ายค่าปรับไม่เกิน 1,000 บาท ซึ่งจริงๆแล้ว 500 บาทกับ 1,000 บาท เราสามารถนำเงินมาใช้ในการดำรงชีวิตได้อีกหลายวันเลยนะคะ ค่ะ เจ็บกันมานักต่อนักแล้วนะคะ กับคำว่าใกล้นิดเดียวไม่เป็นไร อย่าเจ็บซ้ำกันอีกเลยนะคะ
หัวมีหัวเดียวค่ะรักษาไว้ให้ดีนะคะ
ต้องขอขอบคุณพี่หมอและพี่พยาบาลนะคะ ที่ได้ให้เนื้อหาความรู้และก็สาระในเรื่องของหมวกกันน็อกครั้งนี้ เป็นยังไงบ้างคะพี่คิง
โห ถือได้ว่าได้รับความรู้เนี่ยมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้หมวกกันน็อกที่ถูกต้อง หรืออายุการใช้งานของหมวกกันน็อกครับ
พวกเราสองคนนะคะ ก็อยากฝากถึงเพื่อนๆทางบ้านค่ะว่าใช้รถใช้ถนนด้วยความปลอดภัยมีสติ ทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะคะ อย่าลืมสวมหมวกกันน็อกด้วย
ใช่ครับ แล้ววันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ทำให้เห็นอีกว่า เอาใหม่3 2 1
เย้ เอ้าไม่บอกว่าเย้
เอาใหม่ โห ถือได้ว่าได้รับความรู้เนี่ยมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าการจะเป็นเกณฑ์จากการ